ไรเดอร์ท่านหนึ่งนะครับมีการร้องเรียนกับสื่อว่ามีชายคนหนึ่งอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้ามาขอตรวจค้นตัวนะครับแล้วก็ถามว่ารู้จักหัวหน้างานคนเดิมที่มีปัญหากันหรือไม่นะครับทางด้านไรเดอร์ก็มีการลาออกมาแล้วนะครับกับหัวหน้าที่มีปัญหากันก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ขอตรวจค้นต่อนะครับซึ่งเจ้าตัวเจ้าไรเดอร์เนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นตำรวจจริงหรือไม่นะครับเพราะมาแบบชุดนะครับแบบพลเรือนทั่วไปนะครับแล้วก็กางเกงขาสั้นด้วยนะครับอยู่ดีมาขอตรวจค้นแล้วใช้ความรุนแรงกระชากเข้าไปนะครับก็เจ้าตัวก็ขัดขืนนะครับล่าสุดนะครับมีการจับนะครับเจ้าตัวไรเดอร์เนี่ย แล้วก็ไปขังคุกฟรีหนึ่งคืนนะครับแล้วก็พร้อมแจ้งข้อหาพกอาวุธมีดใช้อาวุธมีดทำร้ายเจ้าหน้าที่ซึ่งไรเดอร์ขอความเป็นธรรมนะครับเรื่องนี้ จริงหรือเท็จนะครับต้องไปให้ท่านผู้กำกับหรือว่าผู้ส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องทำการตรวจสอบด่วนนะครับถือว่าเป็นภัยของประชาชนทั่วไปจริงๆนะครับไหนบอกว่าปฏิญาณตำรวจของประชาชนนะครับไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมแต่ทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ตามระเบียบ พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ตามระเบียบ